ดินแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น มูราตะฮิโรโตชิ มากันทั่วถึงนะครับสำหรับมวยช่องแปดครับทุกทวีปเกือบทุกประเทศครับ
ยี่สิบเก้า ปีชกมาแล้ว สี่สิบ
วัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ในทีมงานของเข้มมวยไทย
มุราตาฮิโรโทชิ
สายบูสู้แรงอีกคนนึงครับเด็กคนนี้ครับนักสู้จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือโฉมหน้าของเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ
This is เพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์
นักบินเปรมชัยครับ ยี่สิบกับยี่สิบเก้าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับลงตัวที่หกสิบเอ็ด
เลือดมันจะนองในยกไหน แหมต้นเกมมานี่ปรากฏตีนะครับทางด้านของมูราตะ อยากจะประลองวงในกับนักมวยไทยนะครับเสียหลักล้มลงไปก่อน
อย่าไปล้อเล่นนะครับทางด้านของเพชรทองคำนี่หนักทุกลูกนะครับ แม่แต่อะไรก็เป็นไม่ได้นะครับเราเห็นเมื่อสักครู่แล้วครับพาคินตอละงูกับหลิวเหมาตงนะครับ
ค่อยๆเดินขยับเข้าหาครับเพชรทองคำอ้าวศอกงัดมาแล้วครับ แม่ก็อยากจะเช็คบิลเร็วๆเลยครับสำหรับเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ นักมวยจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีอ้าวแม่ดูเหมือนว่าบริเวณใต้ตาขวาของมูราตะครับ มีอะไรซึมๆออกมาแล้วครับโอ้โหดูครับ มาแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้ แม่คู่แรกซ้ายคนนี้ขวาครับ โอ
โอ้เรียบร้อยเลยครับจบเลยครั้บ
ยไปเลยครับแม่ นี่ครับเข้ม สิบสองพี่น้องเข้มสองพลจิตครับคนเดียวกันนะครับยอดมวยครับ
โอ้โหวันนี้เปิดบินเคลมเร็วจริงๆครับสำหรับทางด้านเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ แม่ยังไม่ทันได้โชว์ฤทธิ์พิษสงอะไรเลยครับมูราตะ โอ้โหนี่เลยครับศอกซ้ายงัดเปรี้ยงเข้าไป
แม่
ไม่ต้องเล็งนานเลยครับ
โอ้โหแล้วจังหวะแง้มกาดออกพอดีครับงัดซ้ายเข้าเบ้าตาเลยเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โห ไม่อยากจะนึกครับว่าบริเวณตรงนั้นมันเกิด หลุมอุกกาบาตหลุมไฟขึ้นเลยครับแล้วก็เป็น
เพชร
โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับ
บางกอกอะไร
ศอกซ้ายของเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์ครับทำให้เอาชนะเทคนิคอล Knockout มูราตะฮิโรโตชิไปได้ในยกแรก